สวัสดีบ้า
วิดีโอนี่หว่า
โอ้ยชิปุชีสวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับ Gibpuri แล้วก็อะไรเนี่ยในช่วงกินอย่าง Gibpuri นะคะโอ้โหคุณ โซวี่พี่ไมค์การเดียนมาเบียดเสียดนะคะ ตอนนี้กิฟอยู่ในงาน Meet and Deep Pocket Meet and Greet with Caster ค่ะ อะไรเนี่ยทุเรศมากเลย โอ้ยวุ่นวายมากค่ะ คือตอนนี้นะคะ อยู่ในโรงหลังจากออกกำลังกายมาเสร็จนะคะ ก็อยู่ในช่วงรับประทานอาหารกับน้องๆแคสเตอร์เอ้ยน้องๆน้องๆแฟนคลับจากทางบ้านทั้ง 40 คนนะคะ ก็ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอาหารรีวิวอาหารที่ทาง Deep Pocket และ OS เอามาเลี้ยงกันดีกว่าเนาะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นเฟรนช์ฟรายจากทุ่งหิมาลัยนะคะ ก็เป็นเฟรนช์ฟรายที่หาได้ยากยิ่งนะไม่สามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะอันนี้เป็นข้าวเหนียวที่แบบว่าเอามาจากสวงสวรรค์นะไปเอาก้อนเมฆที่สกัดมาจนกลายเป็นก้อนข้าวเหนียวนั่นเอง
ตั้งชื่อคลิปอย่าลืมห้ามดูตอนกลางคืน
ไม่ได้ที่จะลงกลางคืน นี่ก็ซอสนะ เป็นไงคะ เป็นซอสลาวา
ซอสทำจากอสุจิเกย์
อะไรนะ
อสุจิเกย์
อะไรนะ
ทำมาจากเกย์
ทำมาจากเกย์เฉยเลย เป็นเลือดของเกย์นะราดไป เป็นเลือดแวมไพร์เกย์ที่เป็นแวมไพร์นะคะ ขา โอเคแล้วคะ
อย่าบอกนะพี่กิฟกินอย่าง Gibpuri
ใช่ค่ะ กินใน Gibpuri ค่ะ นี่ค่ะตักเนื้อของ หมาพุดเดิ้ลที่โซลาเลี้ยงเอาไว้นะคะ ตอนนี้มาอยู่ในจานนี้แล้วค่ะ ขอให้อร่อยนะคะกับเนื้อหมาพุดเดิ้ลนะคะ อันนี้เป็น อะไรดีวะ มันเป็นบราวนี่ที่มาจากบ้านของ แม่มดที่ขังเกเชล ฮันเชลอะเกเชลอาเชลนั่นแหละนะคะ นี่โอเค ส่วนนี้เป็น เนื้อหมาของคุณครูที่ตายไปเมื่อวันก่อนนะคะโอเคนี่ก็เนื้อหมาของโซล่า นะคะ อันนี้เป็นเนื้อแมวของไอโตะนะคะ ที่มันเคยถ่ายโดนอะไรของพี่วะเนี่ย อันนี้เป็นผักซึ่ง Gibpuri มันก็ดูน่ากินนะ แต่ไม่รู้จะกินเปล่านะคะ แต่อันนี้จะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวกิ๊บต้องรีบมาตัก นี่ปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ ไส้กรอกเสียบไม้ น่ากินดีเหมือนกันนะเนี่ย จัดได้แบบว่าโหกำลังราดน้ำจิ้มอย่างขมิ ขมุก พี่หนีพี่ทานคือแบบหิวมากใช่ไหม
ต้องเมื่อกี้เสียไปต้องเติมไม่ครบ
อ๋อเมื่อกี้เสียไปต้องเติมให้ครบเมื่อกี้มาออกกำลังกายกันมานะคะ กับน้องๆนะคะ
สรุปที่ออกไปไม่ช่วยอะไรเลย
อ๋อ อันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวกิ๊บจะตักบ้างกิ๊บจะตักอะไรดีเดี๋ยวกิ๊บไปตักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา นี่คือของที่ Gibpuri ตักมาได้นะคะ แมงเบอร์อีกนะคะโอ้โหได้มาแล้วค่ะ เป็น เนื้อหมาของคุณครูและเนื้อหมาของโซล่านะคะ แล้วก็ไส้กรอกอีสานไส้กรอกดิวโดของไอโตะนะคะ แล้วก็ดิวโดของคิวมอนนั่นเองนะแม่อาหารแต่ละอย่างผมไม่อยากกินแล้วเนี่ย แป้งกินอะไรคะคุณแป้งคุณแป้งลูกเยอะไหมคะ
ค่ะเอาไม่ใช่เป็นไฟ
ไส้กรอก เดี๋ยวยื่นเป็นไฟมาแล้วบอกไส้กรอก
ไม่บอกค่ะมันยาว
วันนี้มาแล้วได้ลูกกี่คนแล้วคะ
ก็เยอะมากเลยค่ะมีลูกชายค่ะแล้วก็ลูกสาวค่ะ
อ๋อ ทำไมทางนี้รู้สึกมีลูกสาวเยอะมากเลย
อ่ะอย่าลืมบิ๊กบอยบิ๊กบอยบิ๊กบอยด้วย
เอ้ยมีลูกหลายคนวิบอยถึงแน่นอนค่ะงานนี้ มาลองกินกันดีกว่านะคะไส้กรอก วิธีเป็นไง เดี๋ยวกินไส้กรอกชีสปวดตูด
ทำไงดีอ่ะ
คุณแป้งเมื่อกี้บอกปวดตูด
ปวดทั้งตูดทั้งร่องตูดแล้วก็เอวทุกอย่าง ได้แผลมาไหมพี่แป้ง
ดีมาก
เออพี่แป้งได้แผลด้วย ที่หัวเข่า สองข้าง
แล้วกินแค่นั้นอิ่มเหรอ เฮ้ย
กระโดดทีแล้วแบบ ไส้มันจะทะลักออกมาทางปากนี่ตอนนี้จุกตรงเนี้ยไส้ติ่งที่อยู่ตรงเนี้ยนะ
เฮ้ย โอเค ไส้กรอกรสชาติเป็นไส้กรอกนี่รสชาติเหมือนไส้กรอกมากเลยค่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไส้กรอก
เป็นไส้กรอกที่รสชาติเหมือนไส้กรอกมากโอ้สุดยอดเลยมันเป็นไส้กรอกที่รสชาติเหมือนไส้กรอกสุด
ต้มเป็นไส้กรอก
คลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อยน่ากินแต่พี่ก็ลง2 ทุ่มหวังว่าทำร้ายคนได้เยอะเหมือนกัน
ผมว่ามีแต่ dislike 100%
เฮ้ยใคร dislike ขอแท่งให้ ไม่ได้กินข้าว3 วัน
โอ้ย
เอ อ
เพราะฉะนั้นได้กินน้ำ
น้องบอกว่าโอ้ยหนู dislike รัวๆหนูอยากผอม ปอเปี๊ยะมาก
ไม่ผักด้วย
มีแต่ผัก นี่มันปอเปี๊ยะผักเลยนะ แต่รสชาติก็โอเคนะ
งบน้อย
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
พี่กิ๊ฟเป็นวัวจะกินผักได้ไงต้องกินแต่เนื้อ
เดี๋ยววัวมันต้องกินผักลูก
โอ้
วัวกินแต่เนื้ออะไรเนี่ยไม่ใช่สิงโต
ย บอมลง
อันนี้นะเป็นผักอยู่ข้างใน
อะไรขนาดนั้น
อ้าวว้าว เดินมาทักใกล้เลยลูก อร่อยไหม ถามว่าอร่อยไหมน้องบอกว่าสวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะ
ตายทุกตอนอ่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยอ่ะนึกว่าจะสวัสดีค่ะอีกรอบนึง
สวัสดีอีกแล้ว
อ๋อแบบหันสองข้างสวัสดีค่ะเอาให้นับไม่มี นี่ เอาไงดีอะที่เหลือเป็นข้าวเหนียวแล้วค่ะ ซึ่ง Gibpuri จะทำยังไงดี Gibpuri กินเฟรนช์ฟรายดีกว่า นี่เฟรนช์ฟรายปกติเวลากิ๊บกินเฟรนช์ฟรายกิ๊บต้องจิ้มมายองเนสด้วยค่ะให้สีขาวกับสีแดงได้ ผสมกันอย่าง
สีชมพู
ลงตัวจนกลายเป็นสีชมพูค่ะแบบนี้ค่ะผสมกันนะคะ
อ๋อ มีเป็นชายหญิง
แล้วมันกลายเป็นสีม่วงส้มเอ้ย
ผสมพันธุ์กันมีลูกเป็นสีชมพู
เดี๋ยวชายหญิงผสมพันธุ์กัน
เอ๊ะไปไหนอ่ะเนาะ
นี่มันฝ่าไฟแดงนี่หว่าเดี๋ยว งำ
เจ๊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 กินหมดนี่เลยเหรอ
นี่ของน้องสาว
อ๋อ แล้วไม่มีพี่โมด้วย
เหรอ กินเลยลูกกินเลย
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
มากเลย
เฟรนช์ฟรายมันก็รสชาติเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยอ่ะเยี่ยม นะคะ เขาทำเฟรนช์ฟรายมาได้ดีมากเพราะว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ย รสชาติเหมือนเฟรนช์ฟรายมากเลยค่ะสุดยอดจริงๆ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามากินอันนี้เรียกอะไรอ่ะ อ๋อลืมไปเนื้อหมาของโซล่า เรามากินเนื้อหมาโซล่าดีกว่านะคะ โอเค
พี่กิ๊ฟไปอยู่ประเทศจีนเถอะ
ไม่ เอามากิน
พี่จะพูดให้คนอื่นไม่อยากกิน
<laughs> พูดเท่านี้ไม่อยากกินเหรอลูกเนี่ยเนื้อหมาโซล่าเรามาชิมเนื้อหมาของโซล่ากันนะจ๊ะดูดิว่าเนื้อของโมโม่มันจะอร่อยแค่ไหนนะ ไม่เร็วไม่เร็ว
อันนี้ไปไหน
กินกับข้าวเหนียว
ไส้กรอก
โอเคเนื้อหมาโซล่าเสร็จแล้วเรามากินเนื้อหมาของคุณครูกันมั่ง เนื้อหมาของคุณครูนะคะมาเป็นติดกระดูกด้วยค่ะ
มันไก่ไม่ใช่เหรอ
นั่นมันไก่ไม่ใช่เหรอเอาเหรอ ไม่คุณครูกับโซล่าเขาเลี้ยงหมาคนละตัว ของโซล่าเป็นพันธุ์พุดเดิ้ลส่วนของคุณครูเป็นพันธุ์บูลด็อก
เป็นพันไก่
รวมกันเป็นเลือดกู
เนี่ย
ต้องมาแล้วยน
นี่คือหมาบูลด็อกของคุณครูนะเรามาชิมกันว่าบูลด็อกจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
เพราะว่าบูลด็อกต้องเป็นของพี่โซลามากกว่า
เนาะ
สาม
อือหือ
อืม
เนื้อหมา
บูลด็อกรสชาติเหมือนไก่เลยค่ะสุดยอด
มันไก่
อ้าว แถมบูลด็อกนะคะจะมี เนื้อของบูลด็อกจะมีติดกระดูกด้วยค่ะกระดูกของบูลด็อกจะเล็กๆนะคะน่าจะเป็นส่วนของซี่โครง
ก็บอกไปแล้วมันคือไก่
<laughs>
ไอชิมไอชิม
อะไรอ่ะ มีไอติมเลี้ยงด้วยค่ะเป็น Puddle Pop
เนี่
Paddle Pop
ยไอติม
มันเป็นช็อกโกแลตเหรอ หวานมากไหมอ่ะ แล้วมีเคลือบป้าหรือว่าเป็นช็อกโกแลตทั้งแท่ง จะกินดีไหมเนี่ย
พี่กิ๊ฟหนูคิดผิดคิดถูกวะเนี่ย หยิบน้ำเค็มมากิน เค็มปีเลย
น้ำแข็งเค็ม
ถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะ โอเคนะคะในที่สุด Gibpuri ก็กินหมดเลย
โหดมาก
อันนี้กินอันนี้กิน เขากินไปสองชิ้นสองชิ้น เป็นไงคะความรู้สึกอิ่มไหมคะอิ่มไหมคะ มาก อิ่มไหมคะหรืออิ่มใจ
อิ่มจ้า
อิ่มทั้งสองอย่าง อิ่มไหมอิ่มไหมลูก
อิ่มไหมคะน้องไอ
อิ่มครับอิ่มไหมคะ
ซ์
อิ่มไหมลูก อิ่มไหมอิ่มไหม แน่ใจนะ อิ่มเนาะอิ่มเนาะอิ่มปะ
อิ่มค่ะ
อิ่มนี่คือเกรงใจก็เลยพูดอิ่มใช่ไหม ออกไปปุ๊บไปบุฟเฟ่ต่ออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อิ่มไหมลูกสองคนนี้
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มโอ้โหดีมากกินเยอะๆลูกโตไวๆ
เดี๋ยวกินมากๆเดี๋ยวอ้วนเหมือนพระแม่
เฮ้ย จำ ไปไงไปไหน ไปแล้ว
เอาของสิพี่
เอาของโอ้โห เอ้ย เป็นไงคะอิ่มไหมคะ
อิ่มมากครับอิ่มมาก
อิ่มไหมลูก
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
เฮ้ยลุกหนีกันหมดเลยอะไรวะ มาถึง
เดี๋ยวค่อยมาต่อรอบสอง
อ๋อเดี๋ยวมากินต่อ เฮ้ยอะไรวะลุกกันไปหมดเลยอ่ะเมื่อกี้จะมาถามซะหน่อยอ่ะ เฮ้ยแกงนี้มีแต่ผู้หญิงนี่มันฮาเลมนี่ว่ะเราไม่ยุ่งกับเขาดีกว่านะคะ อิ่มไหมคะอิ่มไหม แก๊งนี้แบบโอ้โหฮาเลมบ้านเนี่ย บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณชนี้นะคะก็ นี่ Meet and Gift with Caster มาทำไมเป็นเบอร์ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ Meet and Gift with Caster ก็ขอคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเป็นกินอย่างกิบรู้ที่วุ่นวายมากเลยนะคะเจ็บคอมากเลยตอนนี้กิบคุยเยอะมากคุยไปกินไปแถมถ่ายคลิปไปนะคะ อิ่มไหมพี่
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มเหรอทำไมไม่กินให้อิ่มโอ้ยทุเรศมากเลยอะ
จบแล้วนะคะกับคลิปกิจกรรมของ Deep Pocket นั่นเองนะคะ Meet and Greet with Caster ตอนนั้นกิฟก็ถ่ายเอาไว้นานแล้วนะ แล้วกิฟมาเช็คที่ตัดต่อช้า เพราะว่าเห็นมีบางคือกิฟถ่ายเอาไว้หลายๆฉากหลายๆมุมนะคะ แล้วก็มีอีกหลายช่วงเลยที่ไฟมันเสียค่ะทำให้กิฟก็เลยแบบโอ๊ยทำยังไงดีแล้วเลยตัดต่อยังไงดีกิฟก็เลยเอาวะลงให้อย่างนี้เลยแล้วกันนะ ก็เลยมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ บางช่วงเสียงเอียงเสียงรอบๆมันดังมากเลยนะ แล้วเสียงกิฟนี่ก็แบบยังไงอะแบบแหบมากคือกิฟต้องตะเบงกลับมาคือคอกิฟร้อนเป็นไฟเลยค่ะพูดเยอะมากวันนั้นนะคะ ตั้งแต่เช้าตรู่เลย ออกจากบ้านแต่9 โมงแล้วลุยแดดลุยอะไรมากว่าจะถึงที่นะคะ แล้วก็โดนน้องๆล้อมหน้าล้อมหลังถามนู่นถามนี่นะคะ คุยกันสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ด้วยความที่คนเยอะทำให้ต้องตะเบงเสียงดังนะเสียงในคลิปก็เลยจะแบบว่า แบบคอแหบแล้วอะเข้าใจปะอารมณ์แบบไม่ไหวแล้วเราแล้วมันจะต้องตะเบงเสียงพูดตลอดเวลานะคะ เป็นอะไรที่ เฮ้ยแต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะ ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกกิฟก็ไปร่วมนะคะ แต่ว่าแลกมากับการเจ็บคอหนักมากนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ก็มาถึงช่วงเวลาของกิจกรรมกันดีกว่านะคะ กิจกรรม OS Caster ตอบได้ให้รางวัลซีซั่น3กับ Gibpuri คราวนี้ของรางวัลใหญ่ค่ะ เป็นเสื้อยืด 2 ตัวเสื้อยืดลาย Gibpuri นั่นเองนะหลายๆคนอาจจะรู้ มันไม่ใช่แบบแฟ้มไม่ใช่แบบสมุดจดนะคะ แจก 2 ตัวนะคะ คำถามก็เลยต้องค่อนข้างโหดตามมูลค่าของที่จะได้รับไปด้วยนั่นเอง ก่อนที่จะดูคำถามกันนะคะ เราก็มาอ่านตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่านะยังคงแจกกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกิจกรรม OS Caster ตอบได้ให้รางวัลซึ่งตอนนี้เป็นซีซั่น3 แล้ว และทีมงาน Online Station ให้เหล่าเกมเมอร์และแฟนๆของ OS ได้ร่วมคำตอบคำถามสุดพิเศษ ของคุณนี่แหละคือแฟนพันธุ์แท้ของพวกเขา ครั้งนี้ Gibpuri แคสเตอร์สาว ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นแฟนพันธุ์แท้ของกิฟง่ายๆเลยเพียงแค่ตอบคำถามจากแบบฟอร์มด้านล่างก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อยืดลาย Gibpuri จำนวน2รางวัลไปฟรีๆ ประกาศผลผู้โชคดีวันที่ 29 เมษายน 2016 นี้นั่นเองนะคะ ก็คือสิ้นเดือน เอาละเรามาดู คำถามกันดีกว่านะคะ ซึ่งคำถามนี้กิฟก็เป็นคนคิดเองแหละ คำถามก็คือ พี่ Gibpuri นะคะ เริ่ม cast เกมลงคลิปเกี่ยวกับการ cast เกมครั้งแรก เมื่อวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ก็คือกิฟเริ่มเป็นนัก cast เกมเมื่อไหร่มันเกิด channel เมื่อไหร่นั่นเองเนาะหลายๆคนที่ติดตามกิฟมานานนะรับรองว่าข้อนี้ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเลยใบให้2ข้อก็แล้วกันนะคะ ข้อแรกก็คือแถวแถววันเกิดกิฟนั่นแหละ ใบให้ไว้อย่างนี้นะแถวแถววันเกิดกิฟนั่นแหละส่วนบางคนจะแบบแล้ววันเกิดพี่วันที่เท่าไหร่ล่ะ ไม่บอกหรอกคำใบ้คำที่2ก็คือกิฟเคยจัดกิจกรรมล่าสุดที่กิฟจัดขึ้นในแฟนเพจนั่นเองนะคะ ก็คือพี่ Gibpuri ตัวจริงและมาสคอตนั่นเองนะคะ ลองไปดูคลิปนั้นก็ได้อาจจะได้รู้นะว่าคำตอบคืออะไรนะคะ ตอบมาแค่วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรก็พอนะคะ ปีไม่พศอะไรไม่ต้องก็ได้นะพศคศไม่ต้องนะคะ เขียนแค่วันที่เท่านี้ติดติดติดเดือนนี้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 นะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลพร้อมกับที่อยู่อย่างละเอียดมาด้วยนะคะสำหรับคนที่ได้รางวัล ถ้าเขียนที่อยู่ครบถ้วนก็สามารถรับรางวัลไปได้เลย แต่คนที่เขียนชื่อที่อยู่ไม่ครบถ้วนหรือขาดตกบกพร่องอะไรก็อาจจะต้องโดนตัดสิทธิ์ไปนะ เพราะไม่รู้จะส่งของไปให้ถึงยังไงนะคะ โอเคนะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ ก็ถ้าไม่อยากเสียสิทธิ์ตัวเองก็อย่าเม้นใต้คลิปนะว่าคำตอบคืออะไร พิมพ์ตอบมาเลยนะ เพราะว่าข้อนี้ยากจริงๆ คนตอบได้น่าจะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องอาจจะมีสิทธิ์ เป็นหนึ่งในผู้โชคดีก็ได้ แต่ถ้าน้องไปเฉลยคำตอบใต้คลิป ก็ ทำให้มีคู่แข่งเยอะขึ้นนะ อันนี้คิดเล่นๆนะคะ ให้แต่ละคนหาคำตอบเองน่าจะดีกว่านะ โอเคก็ไปเลยนะคะ บ๊ายบาย ชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยเลยค่ะ ขอให้น้องๆโชคดีทุกคนนะคะ แต่ผู้ได้รางวัลก็มีแค่2คนนะ นอกจากพึ่งข้อมูลแล้วก็ต้องพึ่งดวงด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
ずっとあの場所で待ってるから、空っぽの世界の中、全て壊れちゃってもねえねえ。